อย่ากัดกูเด้อ ลาวก็ปลูกใส่คะนาไว้ได้พี่น้องเอ้ย หมากม่วงลาวก็มี สงสัยสิเป็นหมากม่วงมันอันนี้ ไปเบิ่งหมากหุ่งลาวก่อน หมากหุ่งลาวก็ดกดก เบิ่งโน่นนี่ อ้าย ตายแล้ว ทำไมมะม่วงหรีเขียวจังเลย ต้นแค่นี้เป็นลูกแล้ว ดูสิ พี่น้อง กระแดะมากเลยมะม่วงต้นเนี้ย ต้นเล็กๆ เอง อ๋อ ยังไม่ชินเหรอ จะมาเห่าอะไรหนู พอแล้ว คุณแม่มาซื้อ คุณแม่มาซื้อหมากสีดานะ หนูก็จะได้เงินไปซื้ออาหารให้หนูไง เบิ่งพี่น้องหมากหุ่งลาว ครบจบอยู่ที่เดียวเลยนะคะ จะกินอีหยัง ผักหงผักหอมเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย จะพาทุกคนไปเบิ่งก่อน อันนี้ก็กำลังจับดอกนะคะ ต้นนี้ก็สงสัยจะดกนะเนี่ย อุ้ย พริกก็มีค่ะ ดูสิ หมากเผ็ดก็มีพี่น้อง หมากเผ็ดเบิ่งโน่นนี่ หมากเผ็ดแกงเฮา อ้าย หนาว พอแล้วค่ะ พอแล้ว รู้แล้ว มาซื้อหมากสีดา เบิ่งนู่นนี่หมากเผ็ดลาวนี่พี่น้อง หมากเผ็ดก็พอได้เก็บกิน เออ ข้อยละเห็นก็แต่เจ้าปลูกนะ ปลูกหลิ้นเป็นอีหลี มันแซ่บ มื้อนั้นละ เยอะว่ะ ซื้อกับลาว ไปเว้าสู่หมู่ในบ้านฟังค่ะละเว้า ซื้อมาเผื่อแหน่เด้อ ซื้อเพิ่นเว้า เพราะว่ากิมจูมันก็ใช่อยู่นะ แต่ว่ามันคือบ่หวานคือจังซี่
มันเป็นน้ำดินนำ
มึงรู้หมากม่วงลาว หมากม่วงเพียงอันนี้ม่วงมันบะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น โอ้ย ถ้าออกหมากนี่ เก็บขายอย่างเดียวเลยเด้เนี่ย
เออ มะม่วงก็หลายต้นอยู่
เออ
10 ต้นพุ่นน่ะมะม่วงก็ได้ มีแก้วขมิ้น มีอันน้ำดอกไม้สีทอง
เฮ็ดนาพร้อม เก็บหมากสีดาขายพร้อม
<laughs>
โอ้ สุดยอด
เก็บหมากสีดา เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
เออ
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน มีทุกอย่าง
เฮ็ดเป็น
ปลูกต้นไม้
ข้อยเห็นเจ้าปลูกก็แต่ทีแรกพู้น ข้อยว่า โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวแท้
เออ
ตอนน้ำท่วมเขาข้อยก็ลุ้นนำอยู่นะ รอดเสยมันก็ได้
ขายอยู่
เดี๋ยวว่ามันจะได้เป็นเงินเป็นคำเนาะ
จมน้ำแล้วมันก็เสียหายน่ะ ช่วงนั้นน่ะ เสียหายแล้ว
เบิ่งนี่ลาวก็บ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการได้ทุกคนเด้อ แล้วก็ปลูกในคะนา เฮ็ดคะนาสิใหญ่ๆ เนี่ยจักหน้อยเนาะ พอได้เก็บขาย ข้อยหามีดินอยู่ในเฮือน ข้อยละว่าอยากเอาไปปลูก เพราะว่าเป็นคนชอบกินหมากสีดากิมจุเนี่ย มักกิน
มันกรอบ มีแต่คนเขาบอกว่ามันกรอบมันหวาน อื่นเขาบ่ได้เป็นอันนี้ได้ผัว ทั้งที่ต้นพันธุ์
บ่คือ บ่คือ ข้อยซื้ออยู่ตลาดก็บ่คือ อันนี้มันหวานแบบ เออว่ะ
มันสิแซ่บ
สมพออีกระเทยนะจังลงมาซื้อ คันมันบ่เห็นมันซื้อมาข้อยก็บ่ได้อันนั้นได้ เบิ่งลูกกล้วยเราก็กำลังสิสุกนี่พี่น้อง เลิศแท้ วันนี้พาเที่ยวสวนนะคะ เป็นไร่สวนผสมนะคะ มีทุกอย่าง หมากสีดา หมากเผ็ด แล้วก็มะขามแปก็กำลังจะโต
มะขามแปก็แซ่บๆ
บ่ เป็นหมากละ
เป็นละ ยังบ่หลาย
โอ้ ต้นส่ำนี้หาเป็นละ
อันนี้บ่ ผู้ต้นนี้
อ๋อ เพราะว่าอยู่เฮือนข่อยมีอยู่มะขามแป ข่อยปลูกไว้หลังเฮือน แต่ว่ามันบ่แม่นพันธุ์เตี้ย
มะขามแปมันบ่เตี้ยดอก แต่ว่าเฮาก็ตัดแต่งเอาบ่ให้มันสูง เฮาตัดลง มันแซ่บก็ได้นี่มะขาม
เบิ่งนู้นสวนลาวเป็นตาสะออนแท้พี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดนาพร้อม อันนี้จะหว่านข้าววะ
หว่านข้าว
โอ้ หว่านแล้ว
หว่านแล้ว
โอ้ เลิศ อันนี้คือการจัดสรรพื้นที่แบบว่า จักไร่นี่ยาย จักไร่อันเนี้ย เออ บ่ได้ฮอด 3 ไร่ได้ทุกคนเอ้ย แต่ว่า เอาทุกอย่างมารวมไว้ที่นี่นะคะ For everything นะคะ for everything นะคะ this here นะคะ For everything have everything here ค่ะ มีทุกอย่าง
Everything
อันนี้มะขามแปนะคะ เจ้าของสวนเอามาให้สาวต๋อยชิมดูนะคะว่าแซ่บฉ่ำขนาดไหนนะคะ ต้นเตี้ยของเรานะ เบื้องต้นนั่นนะ ยื้อเอาก็ได้ บ่ต้องใส่ไม้แม่น เนี่ย เออ แซ่บอีหลี แซ่บแท้พี่น้อง จักปีจังสิได้กินส่ำนี่ ปีหนึ่ง 1 ปีค่ะทุกคน
อันนี้ค่ะเป็นปีที่สองแล้วเนี่ย
วะ ค่ะ ค่ะ เบิ่งนู้นนี่ เลิศแท้
มีแต่ขนาดบ่ทันได้เป็นนี่ค่ะ เขาสั่งแล้วออเดอร์หลาย
เออ แต่ว่าหมากสีดาหาได้ที่หนึ่งอีหลีเลิศ อันนี้ก็ได้ที่หนึ่งนี่ค่ะ มันหลายฮะ
แต่ไปเลิศถ้าสั่งแล้ว ปีที่แล้วนี่ค่ะ ว่ามีแต่ส่งทุกน้ำบ่ทัน
แซ่บแซ่บ
ไปเลิศสั่ง
มีแต่แนวแซ่บๆ คักแท้ พื้นที่ไม่ถึง 3 ไร่นะคะทุกคน มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะคะ ยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นอายไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน